สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนพัทยาใต้ เมืองพัทยานะครับ ข้างหน้านี้คือถนนสุขุมวิท ขวาก็ไปสัตหีบนะครับ ซ้ายก็ไปศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้ก็จะพามาสำรวจถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 จากพัทยาไปด่านหนองขาม จะมาดูว่าสภาพถนนแล้วก็การขยายถนนจาก 6 เลนเป็น 8 เลนคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับเราก็มาถึงแยกพัทยากลางนะครับ ใครที่จะตรงไปก็ต้องชิดขวา เพื่อลอดใต้อุโมงค์นะครับแล้วก่อนถึงแยกพัทยาเหนือก็จะมีทางไปมอเตอร์เวย์อยู่ทางขวานี่แหละครับ จะมีป้ายสีน้ำเงินกรุงเทพชลบุรีอยู่ทางขวามือนะครับ ก็จะขึ้นสะพานข้ามสุขุมวิท และนี่ก็คือถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 จากพัทยาไปชลบุรีไปกรุงเทพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟ บางช่วงภาพอาจจะกระพริบนิดนึงนะครับ เนื่องจากระบบชดเชยแสงกล้องของผมเริ่มมีปัญหาครับ เดี๋ยวสัญญาว่าจะหากล้องตัวใหม่มาเปลี่ยนในเร็วๆนี้นะครับ ข้างบนนี่คือถนนหมายเลข 36 กระทิงลายระยองนะครับ ถนนเส้นนี้เดิมทีเมื่อแรกเริ่มที่มีการก่อสร้างเมื่อปี 3637 นะครับ จากหนองขามมา ถึงถนนหมายเลข 36 ก็เป็นถนนคอนกรีตแค่ 2 เลน หลังจากเปิดใช้งานได้ไม่กี่ปีก็ขยายเป็น 6 เลนนะครับ เนื่องจาก ปริมาณรถ หนาแน่นมากนะครับ ถนนเส้นนี้ตั้งแต่ ถนน 36 กระทิงลายไปจนถึงชลบุรีนะครับ เมื่อก่อนนี้ชาวบ้านเรียกถนนบายพาสพัทยาชลบุรีนะครับ ก่อนที่จะมีการ ล้อมรั้วแล้วก็ ลาดยางแล้วก็เก็บค่าผ่านทางในปี 2561 นะครับ ข้างหน้านี้คือถนนสายลงโป๊ะเขาไม้แก้วนะครับ ข้างหน้านี่คือถนน สายหนองแขวะสนามกอล์ฟนะครับ นี่ก็คือถนนสายบึงไร่หนึ่งเครือสหพัฒน์นะครับ แล้วเราก็ใกล้จะถึง ทางออกด่านหนองขามแล้วนะครับ ครับวิดีโออาจจะ ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ครับเนื่องจากกล้องผมค่อนข้างมีปัญหา บางช่วงที่มีการกระพริบถี่ๆผมก็อาจจะตัดออกนิดนึงนะครับเพื่อให้ไม่เป็นการรำคาญมาก สัญญาว่าจะรีบหากล้องตัวใหม่มาแทนให้เร็วที่สุดนะครับตอนนี้กำลังเก็บตังค์อยู่ครับ ต้องขออภัยด้วยครับ แล้วก็มาถึงทางออกด่านหนองขามแล้วนะครับ ตรงไปก็จะไปชลบุรีไปกรุงเทพนะครับ จากพัทยามาถึงด่านหนองขามผมก็ เสียค่าผ่านทาง 20 บาทนะครับสำหรับ รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ออกจากด่านหนองขามก็จะเป็นถนนเลียบมอเตอร์เวย์นะครับตรงนี้จะเป็นทางต่างระดับข้าม มอเตอร์เวย์ ส่วนต่อขยายไปแหลมฉบังนะครับ ออกขวาก็จะไป331มาบเอียงนะครับ ซ้ายก็จะเป็น รถที่มาจากคู่ขนานที่มาจากแหลมฉบังนะครับ และนี่ก็คือถนนเลียบมอเตอร์เวย์ จากหนองขาม มุ่งหน้า ชลบุรีนะครับ ครับถ้าชอบก็กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ